ไปจอดไหนรถไหนไป
เดี๋ยวนะ
เอาเดี๋ยวแป๊บนึง อะไรเนี่ย อืมอะไรของพ่อวะเนี่ย เดี๋ยว อ้าวไปมา
เร็วนะ
โอเคบายไปได้วันแรกมาเร็วๆๆคุณครูรอรับอยู่
อยากให้ประชาสัมพันธ์รถเบนซ์คัน
บายบาย
ทะเบียน สามสามเก้าเจ็ดอ่ะ
อืม ตรงนี้ ลอง
สามารถ
โอ้ย แม่มาส่งแต่เช้าเลย น้องเบสเฮ้ยก็มีศาลาตรงนี้แล้วว่ะลูก
ตลาด
เอาเอา ดู อะไรนะ อืม สวัสดีครับ มาเอาเดี๋ยวไปส่ง สวัสดีค่ะ คุณพ่อ อ่า ไอ้โน่นนี่เรา เบฟสวัสดีสวยๆดีสวัสดีไหมสวัสดีไหมเอาสวัสดีไหมเลยเอามาถ่ายรูปหน่อย เออ โอเคบ๊ายบาย สวัสดีครับ เปิดเทอมวันแรก ครูลูกโป่งมาด้วยเบฟเข้าไปก่อนแล้ว พอมารับด้วยนะ โอเค